สวยแล้วค่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวออกไปรอฉันข้างนอกก่อน
อุ๊ย งามอะไรอย่างนี้คะคุณหนูของสี
สี ไม่ใช่ชุดนี้ เอาไปเปลี่ยนเลย
ค่ะค่ะคุณหนู
โอ้ หล่อ smart and handsome ชวนฝันจริงๆ
เคที่ ในไทยอะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่งาม เค
เบาๆหน่อยน้องเบาๆ ในยอดหล่อเหลาไม่เบาอย่างนี้นี่เอง สารวัตรธนูจึงได้ตกกระป๋อง ใช่ไหมครับพ่อเลี้ยง
สี แกเป็นใครเนี่ย สารวัตร เข้ามาในห้องฉันทำไม
ผมก็มาหาความยุติธรรม ให้กับตัวผมเองนะสิ
อย่านะสารวัตร อย่านะฉัน
เสียงร้องของใครเกิดอะไรขึ้นครับพ่อเลี้ยง กิ่งแก้ว
จงเชิญไปเร็ว
ไปแล้วลูก
ผมขอไปดูคุณหญิงแก้วกันนะครับ
งานแต่งงานครั้งนี้นี่มันช่างตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับพ่อเลี้ยง
เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่แล้วกันนายฝรั่ง
เชิญครับเชิญครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่คาร์เตอร์
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่า พ่อเลี้ยงกำลังจะมีปัญหาใหญ่แน่นอน
ปลุกนางสี เร็ว
เส เส เส
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ
สารวัตร สารวัตรค่ะคุณเขี้ยว สารวัตรธนูจับตัวคุณหนูกิ่งแก้วไปแล้ว
ฮะ สารวัตร หยุดนะ สารวัตร สารวัตร หยุดนะสารวัตร สารวัตร คิดจะทำอะไรอ่ะปล่อยน้องสาวผมเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ คุณกิ่งแก้วต้องเป็นของผมคนเดียว
เป็นตำรวจดีๆไม่ชอบหรืออยากเป็นโจรลักพาตัว ถ้าสารวัตรได้ตัวกิ่งแก้วไป หน้าที่การงานของสารวัตรต้องพังไม่เป็นท่าแน่
ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถอยไป ไม่อย่างนั้น ผมจะยอมตายพร้อมกับคุณกิ่งแก้ว
คุณกิ่งแก้วคุณกิ่งแก้ว ผมเสียใจด้วยนะสารวัตร วันนี้ผมคงปล่อยสารวัตรไปไม่ได้อีกแล้ว จัดการมัน ไอ้เสือไพร
อย่า เดี๋ยวโดนคุณไพลิน
ดูหนีไป
ขอบคุณมาก บุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่มีวันลืม
อย่าตามมา ไม่งั้นคนหลงแต่ตายแน่ ยอด ไปกับพวกเรา เร็วสิยอด
ฉันไปไม่ได้
ทำไมวะ
ฉันบอกเสือไพรแล้วไงคะ ว่าในยอด อยากเป็นลูกเขยของพ่อเลี้ยงบัญชา เชื่อหรือยัง
จริงหรือว่ายอด
ใช่อย่าเสือไพร ฉันต้องการเป็นลูกเขยพ่อเลี้ยงบัญชาจริง
ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่มีใครบังคับให้ไอ้ยอดมารับใช้ฉัน และไม่มีใครบังคับให้ไอ้ยอดมาแต่งงานกับกิ่งแก้ว
เราไปกันเถอะค่ะเสือไพร
ไป
โอ้ย